ถังดับเพลิงสีเหลืองขนาดเล็กคือหลักฐานที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดยืนยัน ว่าเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้บรรจุระเบิดแสวงเครื่อง แล้วนำมาซ่อนไว้บริเวณที่เกิดเหตุ ใกล้กับวงเวียนหอนาฬิกากลางเมืองปัตตานี ซึ่งเจ้าหน้าที่พบหลังระเบิดลูกแรกทำงานไปแล้ว โดยเชื่อว่าคนร้ายหวังจุดชนวนเป็นลูกที่สองเพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ จากหลักฐานที่พบเจ้าหน้าที่ระบุว่าระเบิดลูกแรก ซึ่งทำงานสมบูรณ์แล้ว เป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ใช้ถังดับเพลิงขนาดเล็กสีแดงเช่นเดียวกัน และจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ พบว่ามีร่องรอยที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะนำระเบิดเข้ามาซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้โต๊ะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนนั่งเฝ้าคอยดูสังเกตสิ่งผิดปกติอยู่บริเวณนี้เป็นประจำนะคะ ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตค่ะก็กระเด็นไปอยู่บริเวณไม่ไกลกันนะคะห่างออกไปเพียงประมาณ 2-3 เมตรเท่านั้นค่ะ พลตำรวจตรีสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้ รับผิดชอบคดีความมั่นคง ระบุว่าฝ่ายความมั่นคงพบข้อมูลบางอย่าง ที่เชื่อว่ากลุ่มก่อความไม่สงบ ตั้งใจตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งจากกรณีวิสามัญคนร้ายในอำเภอโคกโพเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ และกรณีคนร้ายบุกเข้าโจมตีฐานนาวิกโยธินที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสจนถูกวิสามัญไป 16 ศพ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตั้งแต่ที่เกิดมาเมื่อคืนก็เขาก็พยายาม แต่ว่าเมืองมันใหญ่แล้วก็ประชาชนพลุกพล่านเนี่ยการระวังป้องกันเนี่ยก็ ทำกันเต็มที่ทุกฝ่าย ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวทหารประชาชนอส หลายหลายจุดที่เมื่อคืนเนี่ยถ้าประชาชนไม่ช่วยแจ้งเบาะแสเนี่ย จะมีเกิดความสูญเสียมากกว่านี้นะครับ หลักฐานจาก บางสิ่งบางอย่างมีแนวโน้มที่จะ มีเหตุ จูงใจกับหลักฐานบางอย่างเชื่อมโยงไปกับในพื้นที่อำเภอโคกโพเป็นตัวจุดเริ่ม อาจจะต่อเนื่องไปจนถึง 16 ศพนะครับ แต่เป็นแค่จากการวิเคราะห์ของฝ่ายข่าวแค่นั้น
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าคนร้ายที่ลอบวางระเบิดในจุดนี้ยังเป็นแนวร่วมกลุ่มเดียวกันกับที่ลอบวางระเบิด 8 จุดทั่วเมืองปัตตานี ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ระเบิดที่เกิดขึ้นหลายจุดกลางเมืองปัตตานีนั้นนะคะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบคล้ายๆกันนั่นก็คือระเบิดทุกจุดมีนาฬิกาเป็นตัวจุดชนวนค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้น ก็คือนาฬิกาถูกตั้งไว้ให้ระเบิดในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ รายงานจากชุดสืบสวนระบุว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พบคนร้ายลอบวางระเบิดในเมืองปัตตานีทั้งหมด 8 จุด คือหน้าร้านไพศาล ร้านรุ่งเรือง ย่านตลาดโต้รุ่ง ร้านออนวิทยาและร้านครัวไทย บนถนนสุวรรณมงคล ร้านคาราโอเกะในซอยข้างปั๊มเอสโซอีก 2 ลูก และไดอาน่าซูเปอร์มาร์เก็ตกับร้านเมืองไทย บนถนนอุดมวิถี ข้อมูลจากชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดระบุว่านาฬิกาที่คนร้ายใช้จุดชนวนตั้งเวลาไว้ตรงกันคือ 23:58 นาที
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งอะ
คือวางแล้วเขาก็ออกไปเลย
มาตั้งแล้วก็ไปเลยขี่รถออกไปเลยแล้วก็รถโชเล่ก็เข้ามา รถโชเล่ก็มาตั้งมาจอดอีกทีนึงอะ
คือมาวางตรงนี้ก่อนแล้วรถเชลเล่มาจอดหรือว่ามาใกล้ๆกัน
ก็คือว่า สวนกันนะคือนี่ออกนี่เข้ามาจอด
ตรงเอสโซใช่ไหมคะ
5ทุ่มกว่าเนี่ย ประมาณเที่ยงคืน5 นาทีเราลงมาประมาณ10 นาทีตรงเนี้ยมีไฟไหม้แล้ว พอลงมาอีกทีเห็นแล้วอ๋อไฟลุกอยู่ตรงนี้ไง ถึงได้รู้ว่าไฟไหม้
ฝ่ายความมั่นคงระบุว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุดโดยเฉพาะในเขตเมืองมีการขอความร่วมมือให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยสังเกตดูสิ่งผิดปกติรอบตัวเพื่อเป็นหูเป็นตาช่วยเจ้าหน้าที่และเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นวราพร อัมพารัตน์ถ่ายภาพสุวิมล จินมูล TNN24 รายงาน